งั้นก็สวัสดีนะฮะนี่นะครับเรากำลังเดินทางนะครับเข้าหมายนะครับทริปนี้เขาเรียกว่าทริปกอดป่ากอดธรรมชาตินะครับโอ้โหดูนะฮะ หนทางนะครับ ที่เรามากันนะฮะ นะครับ แต่ไกลแค่ไหนเราไปถึงเนาะไกลแค่ไหนเราไปถึงด้านหน้าก็ทีมงานของเราอีกทีมหนึ่งนะฮะ นะครับอันนี้โอ้โหถ่ายกล้องกันเป็นแถวเลยฮะ สำรวจธรรมชาติสภาพอากาศดีนะฮะ นะครับมีเมฆนะครับแดดไม่ร้อนจัดนะครับ อุ้ยแอดแอดอุดอิด
วันนี้เราเอาเหยื่ออะไรมาเอ่ย
เหยื่อโกหลังวังครับนี่พกมาห้าสิบกิโล เต็มถังเลยนะครับ วันนี้เรามาที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับกับไตเต๋านะฮะไตเต๋านะฮะพี่เต๋าพามานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะช่วงนี้ก็นะครับพาเรือมาจอดนะครับอ่าจังหวะไม้แรกๆนะครับก็ยังไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอเหยื่อกองก่อน นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานรวมๆนะฮะวันนี้เราจะได้มากน้อยขนาดไหนนะ ตอนนี้เรากำลังอ่อยเหยื่อโกหลังวังนะเราพายเรือแคนูนะครับ ไปให้น้องอ่อยไว้นะครับ นั่นแหละตรงนั้นเลยอ่อยทีๆหน่อยอ่าตรงนั้นแหละสามก้อนสี่ก้อนใส่เข้าไปเรียงมาหน้ากระดานเลย มันต้องวางแผนนะมันต้องวางแผน อ่านะครับตกปลาในเขื่อนนะครับอ่าไม่ใช่ว่าหมูนะ อ่ะโยนมาฝั่งนี้โยนมาทางนี้โยนมาทางนี้ นั่นแหละโยนงั้นเลยหนักๆเลย อ่านั่นแหละ ก็ต้องรอให้เหยื่อกองเยอะๆนะครับเพื่อจะเรียกดึงดูดฝูงเข้ามานะพอฝูงเข้ามาแล้วนะครับอะไรมันก็ง่ายขึ้นนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะง่ายหรือยากงานนี้ นะวิธีการปั้นเหยื่อนะครับ ด้านในนะครับเราก็ใช้ปั้นแน่นๆเลยนะ ปั้นกำแน่นๆเลยนะข้างนอกเราก็หลวมหน่อย ก็พยายามตีเหยื่อตีเหยื่อซ้ำที่เดิมๆนะ เพราะว่าเราต้องการให้เหยื่อมันฟุ้งนะครับอยู่ในที่เดิมๆนะ ใช้งานได้แล้วนะครับเราก็ไปเลยฮะตีเข้าที่เดิมๆนะซ้ำที่เดิมๆเดิมๆตลอดเวลานะ
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด บอกคำว่ารังออกไปสะดังสุดเสียง กลับได้คืนมาเพียงแต่ความเงียบงัน ฟ้ากลางคืนที่มันไร้ดาว เหงายังไง
นี่นะครับตัวแรกของเรา
กับหัวใจของฉัน
นี่
ตัวใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่ครับ นี่ครับ สามกว่ากับสี่นะครับปลาธรรมชาติสวยๆเลย เฮ้ยไปจะมา เรื่องจากอากาศนะครับเมื่อวานโดนพายุโดนคลื่นโดน หลากหลายนะครับพอเช้านี้อากาศเริ่มสดใสนะครับพายุไม่มีก็นะครับปลาก็เริ่มกิน ตัวแรกกินหลุดตัวที่สองได้ครับ